คิว เท็น นะคะ เป็นสารสำคัญตัวหนึ่งที่มีโครงสร้างคล้ายกับกลุ่มวิตามินค่ะ ปกติแล้ว โค คิว เท็น เนี่ยจะทำหน้าที่หลักๆในการกระตุ้นกระบวนการผลิตพลังงานของเซลล์ในร่างกาย โดยเฉพาะในอวัยวะที่ต้องทำงานหนักตลอดเวลา อย่างหัวใจ ตับ ไต แล้วก็สมอง อวัยวะเหล่านี้ค่ะก็จะต้องการปริมาณของ โค คิว เท็น ที่สูงกว่าอวัยวะอื่นๆ แล้วก็นอกจากช่วยในเรื่องของการกระตุ้นกระบวนการผลิตพลังงานของเซลล์แล้วเนี่ย โค คิว เท็น ยังทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากอีกตัวหนึ่งด้วยค่ะ ส่งผลช่วยในการชะลอวัย โดยปกติแล้วร่างกายของเราอะค่ะจะสามารถสร้างสาร โค คิว เท็น ได้เอง แต่เวลาที่เราอายุเพิ่มขึ้น การสร้างสาร โค คิว เท็น ในร่างกายก็จะลดน้อยลง รวมไปถึงในกรณีที่เราทานยาบางตัวร่วมด้วย โดย